สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราด้วยนะคะ เรามีนัดกันอีกแล้วค่ะ ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาแล้วสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ค่ะ สำหรับปีนี้ประเทศไทยของเราก็ได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน สี่ สนาม สี่ จังหวัดก็ว่าได้ค่ะ รอบแรก สามสิบสอง ทีมนะคะสนามแรกก็กรุงเทพ โคราช ภูเก็ต เชียงใหม่ สี่ สนามแข่งพร้อมกัน เพื่อจะคัด รอบต่อไป สิบหก ทีมนะคะ รอบแรก สามสิบสอง ทีมค่ะ ฝากส่งกำลังแรงใจเชียร์นักตบลูกยางสาวทีมชาติไทยของเราได้สร้างผลงานดีๆ ได้เข้ารอบลึกๆด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนสู้ๆค่ะ พรุ่งนี้เริ่มแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันนักตบลูกยางสาวทีมชาติไทยแมตช์แรกเจอกับทีมชาติอียิปต์ก็ขอให้ชนะชนะชนะแล้วกันนะคะ สายที่สาวไทยของเราอยู่ก็สี่ทีมก็ไทยอียิปต์สวีเดนแล้วก็เนเธอร์แลนด์ยังไงก็ฝากส่งกำลังแรงเชียร์แรงใจให้นักตบลูกยางสาวทีมชาติไทยของเราด้วยนะคะ สู้ๆค่ะ